ครับผมขอบคุณนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงนะฮะว่า ข้อเรียกร้องของ คนพม่านะครับ10 ข้อ มันมีอะไรบ้างนะครับ ที่ผ่านมานะครับ เราก็รู้ นะครับว่า มันมี10 ข้อ นะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่ได้ไปไล่ดูอะไรนะ แต่พอผมมาไล่ดูแล้วนะว่ามันคืออะไรบ้าง นะครับ มันก็ พอได้อ่านแล้วมันก็รู้สึกว่ามันเจ็บจี๊ดๆนะครับ นะครับ มันหลายข้อครับเริ่มเลยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่า นักการเมืองนะครับ นักการเมืองของพม่านี่สามารถลี้ภัย ได้นะครับ โดย ออกบัตรประจำตัวให้ นะครับ พูดถึงว่านะครับว่าการ ลี้ภัยทางการเมืองนี่มันสามารถ ขอนะครับ ขออลี้ภัยได้หมดนะครับ แต่ทีนี้ว่า เริ่มต้นนี่ แล้วทำไมเขาถึงขอให้นักการเมือง นะครับ อันนี้เขานะครับ ผมไม่เจาะอะไรมาก เพราะว่ามัน ไม่ได้สาระสำคัญอะไรมากนะครับ ทีนี้ครับเขาบอกว่าข้อ2นะครับ แรงงานพม่าจะต้องมีที่อยู่อาศัย อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยบัตรใบเดียว นะครับ สามารถใช้บัตรใบเดียวในฐานะคนไทย และเอาไปทำธุรกิจ ได้อย่างถูกกฎหมาย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ อันนี้หนึ่งครับว่า ไอ้คำนะครับ แต่ละคำนะครับ ผมไม่ได้จดมาเป๊ะๆนะครับ แต่ผม นะครับ เขียนแบบให้มันเป็นภาษาที่มันกระชับ ให้มันเข้าใจง่ายนะครับ เขาบอกว่า ข้อ2นะครับ แรงงานพม่าจะต้องมีที่อยู่อาศัยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วทีนี้ว่า ลองตีความหมายลงไปมันคืออะไรครับ ทุกวันนี้พม่า ที่อยู่นะครับ สถานที่ที่คนพม่าทำงาน โดยที่ผู้จ้างคือคนไทยเจ้าของกิจการให้ที่พักอาศัย ตรงนี้มันผิดกฎหมายเหรอ นะครับ ตรงนี้มันผิดกฎหมายเหรอ นะครับ แต่นะครับว่าคำอ่ะ บางทีเราก็ต้องมาตี แต่ถ้า มองอีกมุมหนึ่งก็คือว่า ยังไงนะครับว่า เขาจะต้องมีบ้านเหรอความหมายมันนะครับ แรงงานพม่าจะต้องมีที่อยู่อาศัยตามกฎหมายด้วยบัตรใบเดียว นะครับ พี่น้อง แล้วที่เขาอยู่ทุกวันเนี่ย เขาอยู่อย่างผิดกฎหมายเหรอหรือเขาพูดถึงว่า ทุกคนหรือคนที่บัตรหมดอายุอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ นะครับความหมายของเขานะ ผมก็พยายามที่จะอันเนี้ยเพราะว่ามันพอมันเป็นคำออกมาบางทีมันก็ต้องมาตีความมาคิดอีกทีหนึ่งนะครับ คือ นะครับด้วยบัตรใบเดียว นั่นนะครับเขาบอกว่าผมย้ำอีกทีหนึ่งครับข้อนี้รู้สึกมันจะนี่มากเลย แรงงานพม่าจะต้องมีที่อยู่อาศัยถูกต้องตามกฎหมายด้วยบัตรใบเดียว สามารถใช้บัตรใบเดียวในฐานะคนไทย พี่น้อง มันคืออะไรอ่ะ นะ เนี่ย คือเพียงแค่ว่ามีบัตรใบเดียวเนี่ยเขาสามารถ เป็นแบบเป็นคนไทยอ่ะพูดง่ายๆครับ เขาจะมีบัตรประชาชนไทยเหรอ มีบัตรประชาชนเหมือนคนไทยเหรอ ความหมายเนี่ยนะครับ นี่คือการเรียกร้องที่มันเกินไปการเรียกร้องที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นการเรียกร้องที่แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงฮะมันเกินไปครับ นะ และทีนี้ว่า บัตรที่เขามีนะ คือเอาไปทำธุรกิจได้อย่างถูกกฎหมาย พี่น้อง อย่างนี้ แล้วจะเรียกแรงงานไหม นี่คือคนไทยถูกไหม ก็เท่ากับว่าคนไทยสัญชาติพม่าถูกไหม ถูกไหมครับ คนไทยสัญชาติพม่า แล้วคิดดูว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการแค่ข้อ2เนี่ยครับผมก็ว่ามันตีความได้หลายอย่างเลยต้องการมีที่อยู่อาศัยอย่างถูกกฎหมาย คุณต้องการมีบ้านเหรอ นะครับต้องการมีบ้านเป็นของตนเองในประเทศไทยเหรอ ถูกไหมครับ แล้วทีนี้ว่า เขายังมีบัตรใบเดียว เอาก็ได้ในไทย ในฐานะคนไทยก็เหมือนว่าเป็นคนไทยไงก็คนไทยมีบัตรประชาชนถูกไหม ว่าเขา ถูกไหมนี่ไง สามารถที่ว่าจะเอา ไปทำการค้าขาย อะไรก็ได้ พี่น้องคิดเอาครับ ข้อ3ลูกนะครับ คือ เด็กนะครับ ลูกของคนพม่าเนี่ยของแรงงานที่เกิดในไทยนะครับ สามารถเรียนในไทยได้และฝึกทักษะการทำงานในไทยอย่างถูกกฎหมาย นะครับ ผมไม่รู้นะครับว่า มันมีกฎหมายอะไรไหมรองรับหรือห้ามอะไรไหมแต่ใน ตามที่ผมรู้นะครับว่า เด็กที่เกิดในไทยนะครับ มันก็ต้อง ถ้าเกิดในไทยแล้วใช้ชีวิตอยู่ในไทยนะครับจนโตจนถึงวัยเล่าเรียนนี่ยังไงมันก็เรียนได้ นะครับอย่าลืมว่ากฎหมายไทยนะครับกฎหมายไทยนะ คือเด็ก ที่เกิดในไทย ต่อให้พ่อแม่ไม่ใช่คนไทย แต่ลูกที่เกิดในไทยนะครับ สามารถนะครับซื้อ เท่ากับว่าเขาเป็นคนไทย มีสิทธิ์นะครับออกสัญชาติไทยคือถ้าเกิดในไทยนะนี่คือกฎหมายไทยผมจำได้เลยตั้งแต่น่าจะเรียนอยู่ ม.ต้นนะประมาณนี้นะผมจำได้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นลูกครึ่ง นะครับพ่อแม่เป็นต่างชาติลูกมาเกิดในไทยนี่ลูกก็ได้สัญชาติไทย นะครับเพราะเกิดในไทย แต่ที่เขา เรียกร้องใช่ไหมเขาบอกว่าเนี่ย ลูกที่เกิดในไทยสามารถ เรียนไทยได้และฝึกทักษะการทำงานอย่างถูกกฎหมาย พี่น้อง นะครับ คือพูดถึงสิ่งที่เขาเรียกร้องนะครับ ฝึกทักษะนะครับคือสามารถที่จะ ทำอะไรเหมือน เป็นคนไทยคนหนึ่ง นะครับ ข้อที่ 4ออกบัตรยังชีพให้แรงงานผู้สูงอายุเหมือนคนไทย นะครับพออ่านมัน แต่ละอย่างนะครับผมมัน คือพูดง่ายๆแบบ นะครับว่ามัน ไม่ใช่นะพี่น้องนะครับข้อที่5ครับ ตัวแทนพม่าอยู่ไทยได้อย่างถูกกฎหมาย คำว่าตัวแทนของพม่าคืออะไร คือใครอ่ะ ผมไม่เข้าใจความหมายเป็นนักการเมืองไหมคำว่าตัวแทนนะครับ ขออนุญาตนะครับพี่น้องกระดุกดิกกระดุกดิกนะครับเจ็บแผลครับ นะครับเขาบอกว่าตัวแทนพม่าอยู่ไทยได้อย่างถูกกฎหมาย ความหมายของเขาคือใคร อันนี้ผมไม่เข้าใจนะครับ ข้อ6ครับว่าแรงงานพม่าสามารถต่อบัตรได้และอาศัยอยู่ในไทยได้นาน พอบัตรวีซ่าบัตรทำงานบัตรอะไรก็ช่าง นะครับ MOU หรือ RU อะไรก็ช่าง ที่มันเกี่ยวกับ แรง ที่จะทำให้เขาสามารถอยู่ในไทยได้เขาสามารถต่อได้เลยโดยอัตโนมัติ ไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อห้ามว่ารัฐบาลไทยไม่สามารถที่จะไปห้ามได้ว่าคุณห้ามต่อคุณอะไรนะแต่ คือ หมดเมื่อไหร่ก็ต่อได้เมื่อนั้นเลยนะครับ นะครับ แรงงานพม่าสามารถต่อบัตรได้และอาศัยอยู่ไทยได้นานๆ ต่อได้ไม่พอแล้วบอกว่าอยู่ได้นานๆคำว่านานๆของคุณคืออะไร คำว่านานคือไม่ได้จำกัด อยู่ถึง5 ปีแต่ หัวหมอขี้โกงก็บอกว่านี่ไงคำว่านานๆก็ อยู่ไปได้อีกอยู่ได้ยันตาย พี่น้อง มันเป็นไปได้ไหมครับแบบเนี้ย ข้อเรียกร้องแบบนี้นะครับ ข้อ7ระดมทุนเพื่อแรงงานได้อย่างถูกกฎหมาย คำว่าระดมทุนของคุณคืออะไร คนพม่าด้วยกันระดมทุนเองไหมหรือจะให้คนไทยไประดมทุน นะครับ ข้อที่8แรงงานพม่าต้องสร้างสหภาพได้อย่างอิสระ สร้างสหภาพได้อย่างมีอิสระ คำพูดแบบนี้ข้อเรียกร้องแบบนี้ คือการรวมตัว สหภาพ เหมือนสหภาพแรงงานของไทยถูกไหมครับ นี่ไง คือการเกาะกลุ่มกันของกลุ่มแรงงานได้อย่างอิสระ คนพม่าถูกไหมว่าถ้าเกิดคนพม่าวางแผนว่า จะไปทำอะไรที่มันไม่ดีไม่ร้ายหรือจะเข้าเยอะ ทำร้ายอะไรหรือจะใช้ไทยเป็นที่วางแผน อะไรที่มันไม่ดีต่อไทยหรือต่อที่ไหนก็ช่าง รัฐบาลไทยตำรวจไทยไม่มีสิทธิ์เข้าไปก้าวก่ายตรวจสอบดูแล ไม่สามารถที่จะเข้าไปกำกับดูแลได้คือปล่อยให้เป็นอิสระ แม้แต่คนไทยยังทำอะไรขนาดนี้ไม่ได้เลย นะครับ ที่คนไทยทำได้เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไม่ได้เป็นจุดเพ่งเล็งหรือเป็นจุดที่ต้องสงสัยว่า บ้านหลังนี้คนกลุ่มนี้บุคคลนี้ ไม่มีพฤติกรรมที่เสี่ยง ไม่มีพฤติกรรมที่ส่อ ไปในทางเจตนาที่ไม่ดีไม่ร้าย เขาก็ถึงปล่อยให้เป็นอิสระ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบุคคลคนนั้นมีพฤติกรรมที่ส่อหรือมีอะไรต่างๆที่มันบ่งบอกว่าเป็นบุคคลที่ต้องระวัง รัฐบาลตำรวจก็จะคอยตรวจสอบสอดส่อง แต่ที่เขาขอเขาบอกว่า สหภาพเนี่ยคือ คนพม่าทั้งหมดที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยคือเขารวมตัวกันได้อย่างมีอิสระเขาจะทำอะไรก็ได้วางแผนอะไรกันก็ได้ พี่น้อง ผมตีความหมายถูกไหมครับ นะ ข้อที่9คนพม่าต้องมีอิสระทำอะไรก็ได้ เฮ้ย หนึ่ง ถ้าอย่างนั้นนะ นี่คือคนที่มีอภิสิทธิ์เหนือคนไทย แม้แต่คนไทยยังมีข้อห้ามนะครับ แม้แต่คนไทยยังมีข้อห้าม ยกตัวอย่างเรื่องอะไรการละเมิดสิทธิ์คนอื่น ถูกไหมครับ บุคคลใดจะทำการ ใดๆอย่างอิสระได้แต่ จะต้องไม่ไปละเมิดบุคคลอื่น ยังมีข้อห้ามเลยถูกไหมครับ เราจะทำอะไรก็ได้ในประเทศไทยนี่ทุกคนทำได้หมดแต่ จะต้องไม่ไปกระทบ ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถูกไหมครับ การละเมิดก็คือทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้ว ถ้าเราเข้าไปใน ส่วนของคนอื่น นะฮะถ้าเขาพอใจเขาไม่เดือดร้อนก็ไม่ใช่ละเมิดแต่ถ้าเราก้าวก่ายเขาเมื่อไหร่เขาเดือดร้อนเขาไม่พอใจนั่นคือเราละเมิด คนไทยยังทำไม่ได้เลย ความหมายอย่างนี้มันกว้างคือจะทำอะไรก็ได้ อ้าว พี่น้องคิดเอา มันยิ่งกว่าคนไทยหรือเปล่า ข้อเรียกร้องแบบนี้ถูกไหมครับ ข้อที่10คนพม่า งานเมื่อ เฮ้ย ถ้าแบบนี้นะ คำว่าก็ได้ ไปคนพม่าสามารถ ตั้งบริษัทงาน เป็น ได้ด้วย ถ้าทำงานอยู่กับเจ้านายคนไทย คนนี้ ใส่ ทำ เจ้านายไทย ว่ากล่าว ใจ หรือเผลอๆจะทำร้าย นายจ้างไทย โต้เถียงต่อว่านายจ้างไทยแล้วบอก กูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว เฮ้ยมันใช่ไหมพี่น้อง นี่มันไม่ใช่ความคิดของคนที่มีอารยธรรมนี่มันไม่ใช่ความคิดของคนผู้ที่เจริญด้วยปัญญานี่คืออันธพาลและขี้โกง มีเนี่ย พม่าถึงเป็นอย่างนี้ไง นะครับ คือพูดได้ง่ายว่าคือ มีอภิเห็นไหมว่าเขาบอกว่าเขาจะทำอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ คนพม่า ไม่ชอบคนไทยไปกระทืบคนไทยก็ได้ คนพม่าอยากจะกินเหล้าก่อม็อบอะไรก็ได้ มันรวมทุกสิ่งทุกอย่างไม่หมดเลยคือคำว่าอะไรก็ได้มันมีหลายข้อพี่น้อง มันเกินไปมันเป็นสิ่งที่แบบ นะครับ ตอนแรกนะที่ฟังมานะผมมันมี10 ข้อแต่ผมไม่ได้ไปจี้เลยนะครับแต่ผมมานั่งอ่านอุ้ยมันไม่ใช่ นะครับพี่น้องคิดเห็นนะครับพี่น้องคิดเห็นยังไงครับแต่ละข้อ เขาอยากมีฐานะเหมือนคนไทย แล้วก็มีว่าจะทำอะไรก็ได้ นี่มันยิ่งกว่าคนไทยอีกแล้วถ้าเขาได้ประมาณนี้สมมตินะ ถ้าเกิดเขาได้หมด มันจะไม่ทำตัวเหมือนราชาเลยเหรอ ถูกไหมครับจะไม่ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือคนไทยเลยเหรอ ถูกไหมครับ มันเป็นไปไม่ได้ นี่คือ คุณเป็นผู้อาศัยมาขอ พึ่งบารมีประเทศไทย เพื่อหลีกหนีภัยจากประเทศตัวเอง หนีภัยสงครามมาหนีความอดอยากมาถูกไหม อยากจะมาหางานที่ดีอยากจะมีรายได้ที่สูงขึ้น เพื่อพยุงฐานะและครอบครัวอยากสร้างเนื้อตัวที่ดีขึ้นนี่คือจุดประสงค์เป้าหมายที่คุณมานี่คือความต้องการที่คุณมาแต่พอคุณมาอยู่ปุ๊บสักพักหนึ่งคุณอยากทำตัวเหนือคนไทย พี่น้องมันใช่ไหม ที่ผ่านมา ผมเชื่อว่า คนที่นะครับวีซ่าหรืออะไรต่างๆบัตรหมดอายุ บางทีรัฐบาลหรือตม.เขาก็แกล้งหลับหูหลับตาคือ ต่อบ้างไม่ต่อบ้างมีคนต่อบ้างไม่ต่อบ้างถูกไหมเขารู้ แต่เพื่อแบบว่าเอาในเมื่อเขาอยู่แต่เขาทำงานในไทยถูกไหมเขาทำงานในไทยก็อาจจะ ให้ช่วงหนึ่งระยะหนึ่งถูกไหม แต่ในเมื่อพอมันเกิดเหตุขึ้นมานั่นแหละรัฐบาลไทยตม.ไทยถึง ไม่ได้แล้วถ้าแบบนี้มึงจะมายิ่งใหญ่กว่าคนไทยอันนี้มันไม่ใช่ยุคกรุงศรีอยุธยาตอนที่เผากรุงศรีอยุธยานะครับ นี่มันผ่านมาตั้งนมนานแต่คนพม่ากำลังจะทำตัวเหมือนตอนอยู่ในยุคกรุงศรีอยุธยา นะครับ ยังจะทำตัวเหมือนกับยุคนู้นที่พยายามจะยึดประเทศไทย นะครับบ้าหรือเปล่าประเทศไทยไปถึงไหนแล้วอยู่ขั้นไหนแล้วถูกไหมล่ะระดับการศึกษาของไทยไประดับไหนแล้วประเทศพม่าอยู่ยังไงถูกไหมยังด้อยกว่าใหญ่เลยแต่ความคิดแบบนี้ความคิดขี้โกงพี่น้องอันธพาลไม่ใช่คนดี นะครับรัฐบาลควรจะออกมาตรการอย่างเข้มงวดกับคนพม่าบอกให้นะครับในเมื่อเขามีความคิดแบบนี้ ใครที่ทำดีก็ปล่อยให้เขาดีไปนะครับใครที่ทำไม่ดี เข้ม กว่าคน นะครับ กัมพูชาเหมือนกันเพราะมีข่าวเขมรกัมพูชาก่อม็อบ คุมเข้ม โอเคครับยังไงฟังแล้วนะครับก่อนแสดงความคิดเห็น นะครับผมพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องขอทุกคนร่ำรวยมีเงินใช้เยอะๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ